เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกันแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณภูมิ KRBCH นะครับบอกว่าแฮชแท็กมันบ้ามากพี่ลองเอาสึนามิในพระอาทิตย์หน่อยครับหมายถึงว่าให้ทำสึนามิในดวงอาทิตย์เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าดวงอาทิตย์พื้นผิวเนี่ยนะครับเป็นการปฏิกิริยาหลอมเหลวนะครับและร้อนมากๆนะครับและการที่ของเหลวนะครับที่อยู่บนผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยจะเกิดสึนามิได้เนี่ยนะครับลองคิดกันเล่นๆว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับคิดง่ายๆเลยผมคิดว่าถ้าเกิดมีอุกกาบาตดวงใหญ่ๆพุ่งชนไปเนี่ยนะครับมันคงจะเกิดสึนามิหรือว่าอะไรได้บ้างนะครับแบบคลื่นกระแทกไปรอบๆอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์มีแผ่นดินไหวไหมคิดว่าน่าจะไม่มีแผ่นดินไหวนะครับดังนั้นการที่ดวงอาทิตย์จะเกิดสึนามิได้นะครับคงจะต้องเอาอะไรไปชนมันนะครับเราลองวิธีแรกกันเลยดีกว่า เราลองเอาสักดาวพฤหัสนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในระบบสุริยะเนี่ยที่เป็นดาวเคราะห์นะครับลองชนดูนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ลอง stop ก่อน นี่นะครับคงจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับกด play เลย ลองชนดูไวๆนะครับ ลองชนดูนะครับ ลองชนดู ตุ่มโอเคนะครับอ้าวพอชนแล้ว ดวงอาทิตย์ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรเลยฮะ โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวด้านบนนะครับเห็นแวบๆเหมือนจะมีคลื่นกระแทกอยู่นะ มีคลื่นกระแทกอยู่บนดวงอาทิตย์อยู่นะครับ เดี๋ยวขอแบบดาวที่มันเป็น ดาวพฤหัส จากนั้นนะครับขอปรับดาวพฤหัส ซิลิเกตกับเหล็กอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดของมันสักคูณ2โอเคแล้วลองพุ่งชนดูนะครับดูดีว่าดวงอาทิตย์จะเกิดปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ ลดเวลากดเพย์เอาละฮะพุ่งเข้าไปเลยฮะตอนนี้น่าจะเกิดจุดดำๆอะไรขึ้นบ้างนะครับและหวังว่าจะเกิดสึนามิ ที่เป็นของหลอมเหลวนะครับลองดู ชนไปเลย ตุ้มอ้าว เฮ้ย หายไปเลย เหมือนมันประมวลผลไม่ได้นะครับ เอ้ยท่านผู้ชมมันไม่เกิดรอยดำอะไรเลยอะ งั้นเอาโลกถล่มลงไป โลกนี้ก็ดวงใหญ่เหมือนกันครับ มันชนดวงอาทิตย์แล้วดวงอาทิตย์ไม่มีปฏิเฮ้ยนี่ก็มีแล้วมีแล้วมีแล้วอ้าว เฮ้ย โลกชนดวงอาทิตย์ระเบิดได้ด้วย เปลือกกลายเป็นดาวเนี้ย นี่ดูดิ นี่ไงคือสึนามิท่านผู้ชมมันได้คือสึนามิแล้วได้ไงคือสึนามิบนดวงอาทิตย์เลยปะ มา ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลอง ลดอุณหภูมินะครับเฮ้ยอุณหภูมิลดแล้วแล้วก็ใส่องค์ประกอบน้ำเข้าไป ลดแก๊ส องค์ประกอบน้ำ นี่ฮะท่านผู้ชมดวงอาทิตย์กลายเป็นดวงอาทิตย์หนึ่งไปแล้ว นี่ท่านผู้ชม เฮ้ยกลายเป็นดาวสีแปลกๆไปแล้วอะ ท่านผู้ชม ดูฮะ นี่ไงสึนามินี่ไงสึนามิดวงอาทิตย์กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ มันโดนชนจนในนี่ได้ด้วยอะเราลองเอาใหม่สิ โดนโลกชนจนพระอาทิตย์แตกได้ด้วยด้วยเหรอ มันเป็นไปได้เหรอ อันนี้ดวงอาทิตย์นะครับเราจะพยายามทำ สึนามิที่เป็นดวงอาทิตย์นะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแค่ทดลองนะครับ ลองดู เอาใหม่ ลองดู นี่ไงนี่ไงเห็นปะนี่ไงสึนามิ เห็นนั้นปะที่เป็นรอยที่เป็นรอยอ่ะ นี่นะครับก็อาจจะเป็นการคาดเดาได้ว่ามันคือสึนามิลาวานะครับ ดูดิ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะฮะ เป็นสึนามิของหลอมเหลวอ่ะ คงจะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ไงสึนามิ แล้วถ้าเกิดเราใส่ไปเยอะๆนี่มันจะระเบิดเหมือนเมื่อกี้ป่ะ สงสัยนะครับ ระเบิดป่ะระเบิดป่ะระเบิดป่ะระเบิดสิระเบิดสิ ระเบิดสิระเบิดสิ ระเบิดสิ มันแบบหดๆใหญ่ๆหดๆนะท่านผู้ชม นี่ฮะสึนามิขนาดใหญ่นะครับดูดิ ใหญ่มาก นี่ฮะนี่เอาโลกยิงลงไปนะครับก็เกิดสึนามิ มันแค่เมื่อกี้มันระเบิดได้ไงไม่รู้นะครับน่าจะเป็นองค์ประกอบอะไรสักอย่างนะครับแต่ นี่คือสึนามินะครับนี่รอบๆตรงนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับการทำสึนามิบน ดวงอาทิตย์นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะเห็นภาพกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับหรือถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปคอนเทนต์สไตล์นี้ก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ